เฮ้ยไอตัวนี้ถ้าเจอมันวิ่งเข้าทุ่งข้าวสาลีเลยนะมัน
ตัวอะไรตัวอะไร
สะกดไอถ้าไอหน้าขาวอ่ะ มันจะ
อ๋อไอ้หน้าขาว
มันจะสะกดรอยเราไม่ได้
มันเป็นไอ้หน้าขาวแล้วมันรู้ได้ไง
ไม่รู้อ่ะมันเงียบ
ใครปันอยู่
มึงรู้ได้ไงว่าคือหน้าขาว
มันเงียบไงมันเงียบ
ฮ่าฮ่า ปันอยู่ปันอยู่
เฮ้ยห้องโอ้โหห้องห้องห้องวีอยู่ห้อง อยู่บ้านสองชั้นอะ
โอ้โห
หมายถึงฆาตกร
แล้วพี่เต้แล้วพี่เต้ไปอยู่ทำไมคนเดียวตรงนั้น
ใช่เขาอยู่กันสามคนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาฟัง
นักสาวนักเดินทางคุณครับผมขอบคุณทุกคนฮะยินดีต้อนรับทุก
เฮ้ยมันมา
ไหนโอ้โหมันยืนดูดตั้งนาน
คนด้วยนะครับเข้าสู่ช่อง BioHorse เอชดี
มองไปทางเล้าหมู
มาแล้ว โอ้ยมันขั้นสองแล้วเนี่ยมาเอ้ย ชิบหายละ
หนูโดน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 
ฆาตกรเป็นตัวนี้ฮะเราก็เล่นชิลนิดนึง
พี่
เฮ้ยอยู่ไหนกันวงแตก
เดี๋ยวขอแอบดูก่อนขอแอบดูก่อนแป๊บ
<laughs> วงแตกเว้ยเฮ้ยทุกคน
หนูมันเจอหนู
มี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 
มันเดินเข้าไปในบ้านแล้วมันเดินเข้าไปในบ้านแล้ว
ชั้นไหนมันขึ้นชั้นสองป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่มันตามไงก็ไม่รู้ไปเมื่อกี้
หายละ ชิบหายละ
ตามหนูนี่แหละ
กลับไปซ่อมเครื่องเดิม โอ้โหขั้นสามแล้วชิบหายแล้ว
พี่
ออกมาจาก
เดี๋ยวพาไปชั้นสอง
กลัว
โดนอีกแล้ว
ตกใจ ยิ่งหลอนอยู่กรี๊ดขึ้นมานี่ตกใจ
ไม่ไหวแล้ว ขอปั่นเครื่องบ้าง
เออทำไมฝ้ายรอดวะแล้วผมไม่รอดวะ
อยู่
หนูไม่รู้
อยู่เล้าหมู
ใส่ผมคิดเยอะไปไงคิดเยอะไปไง
เขาอยู่เล้าหมู
แล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
แล้ว
เฮ้ยมันหันมองเว้ย
ช่วยก่อนช่วยก่อนได้ไหม ช่วยก่อนตัวนี้เลยช่วยก่อนตัวนี้เลยโดนฟันมันฟันล้มไม่เป็นไรผมมีอะดรีนาลีน
ช่วยยังช่วยยัง ช่วยยัง
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ช่วยยัง
อุ๊ยนิดเดียวนิดเดียว
เร็ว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 เดี๋ยวผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วเร็วเร็ว
ปะโถเอ้ยเต้สู้ๆเต้
ยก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 
เต้เต้แตะโอ้ยอย่า
เอา อ่ะซ่อม
แตะแตะซ่อมซ่อมซ่อม
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออแตะเลยก็ได้
แตะเลยแตะเลยแตะเลยแตะแตะ
เต้ ฉันล่ะ
เอาทำไมนอน
เอา
ไม่ทัน
สองอ่ะ
เอาเห็นบอกว่าแตะเลยก็แตะเลยดิ
แต่เลยแต่เลยวิ่งได้แล้วก็ดีละ ตูสินะ
เอาแล้วทำไมมัน ไปก่อนไปก่อน
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
เยี่ยแม่งไล่กู
กลับมาได้ไหม
ไปเลย กลับมาได้หรือเปล่า
พี่พี่อย่าเพิ่งหนีหนูไป
เอ้ยแล้วมันอยู่ข้างหลังอ่ะเออจังหวะนี้แหละเออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
อุ้ยโคตรตื่นเต้น
เออ
ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ถ้าพี่ลื่นล้ม
เฮ้ย แม่งตามว่า
อยู่ไหนวะ
เห็นใครเจ็บใครเจ็บเดินเข้ามาในทุ่งข้าวสาลีอ่ะใครอ่ะ
อ่า
วันนี้วันนี้
แล้วหลุดแล้ว
เรียบร้อย
หลุดแล้วเหรอ
จะไป
ฮีนฮีน
อ่ะ
ฮิลฮิล
ทำไมมันฮีกันเร็วจังวะ
อย่าดูให้อย่าดูให้อย่าดูให้
เพื่อนๆอยู่ไหนกันจ๊ะ
มาแล้วข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยมันมา
ข้างหลังข้างหลัง
มาเร็วถ่ายเร็วเร็ว
เอ้ยผมเปิดประตูตรงนี้แล้วนะ
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมาช่วยฮีหน่อย
ประตูฝั่งนู้นยังไม่ได้เปิดอะดิ
มาฮีหน่อยมาฮีหน่อย
ฝ้ายอยู่ไหน
มาเจอกันที่วัว
อยู่ประตูที่เปิดแล้วอะ
ตรงไหน
ตรงไหนประตูที่เปิด
อ๋อเหรอเออเออเดี๋ยวไปไปไฟไป
อ๋อประตูยังเปิดแล้วโอเคกำลังไปกำลังไป
ตรงไหนประตูที่เปิด
เดี๋ยวเต้ถึง
<laughs> ประตูที่เปิด
บ้านเต๋า
ก่อนแน่เลย
มันมันเต่าอยู่ตรงไหน เขาอยู่บ้านสองชั้นเนี่ยหลงทางอีกแล้วเนี่ยอยู่ไหนกัน ฮัลโหล
นี่ใช้ชุดปฐมพยาบาลกับเพื่อนด้วย
ฝั่งตรงข้ามดิเล้าหมูอ่ะเล้าหมูอ่ะ
พี่ก้อง พี่ก้อง
เอ้ยคนเดียวอีกแล้วล่ะ
ก้องเดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้องอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านสองชั้นเนี่ย
พี่ก้องมาเร็ว
เออเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวนำทางไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่มาล้อหมูล้อหมูล้อหมู
เห็นแล้ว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 
มาแล้วมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นประตูละเห็นประตูละอยู่ไหน
พี่ มันมาแล้ว
อยู่ไหนกัน
มันมาแล้ว มันตามหลังก่อนมันมาแล้ว
ออกเอ้ยออกเลยก็ได้อยู่อีกประตูฝั่งหนึ่ง
แดงแดงเลยเดี๋ยวแดงเลย
อยู่อยู่ประตูอยู่ประตูฝั่งไม่ได้เปิดเนี่ย
วิ่งก่อน เออมาเปิดเลยงั้นก็เปิดเลยมาอยู่ฝั่ง
เอา เออเปิด
เฮ้ย
นี้กล้องมา
เลยเปิดเลย
อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้กล้อง
เร็ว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 เปิดเลยชี้หน้ามันชี้หน้ามัน
มาอยู่ฝั่งนี้ ไว้มันชาร์จมึงชาร์จดิมึงชาร์จ
ไปเลยไปเลยออกเลยก็ได้ออกเลยก็ได้ออกเลยก็ได้
ไม่ชาร์จชาร์จ ชาร์จ
มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว
ไปเปิดแล้วเปิดแล้ว คนตื่นเต้น เป็นอะไรที่
โอ้
เดี๋ยวปะเข้ายังเข้าได้แล้ว
ตื่นเต้นมาก
เรียบร้อย
เจอแทร็ปแล้วฮะโอเคครับ
รู้สึก
ก็ยัง
ปั่นแป๊บ
ก็ยังดี
เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไปปั่นชั้นสอง
อยู่
มันเข้าไม่ได้อาจจะเป็นที่
ก่อนดีกว่า
Wi-Fi หรือเปล่า
อยู่บ้าน
ไม่
อยู่สาม
ไม้นะ
น่ารักนะเหี้ยตกใจ
งามอ่ะ
โอ้ยแต่เงาอยู่แมคโคร
หมด
อุ๊ยชิดไม่ทัน
ไฟอีกแล้วล่ะ
อ่ารู้ละอยู่ไหน
โอ้ยไปไหนบอกทั้งวันไง
ไม่ทันไงไม่ทันกดกดกดไม่ทัน
ไปบอกทั้งวันเนี่ยพูดยังไม่ทันจบประโยคเลยเหี้ยแม่งนอน
โอ้โห
แล้วกูทำไมซ่อมพังบ่อยจังวะ
อีกแค่นิดเดียว เอาแวนสองนะ
สามด้วยอ่ะ
โคตรไกล
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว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 
ไม่มีแถบนะไม่มีแถบสะดวกทางสะดวกทางสะดวก
พี่วิ่งมาแล้วเนี่ย
คุณนั่งสบาย
ทางดวก
ผมกำลังถ่วงชีวิตเอ้ยถ่วงเวลาให้เพื่อนๆอยู่
โอ้โหรถแขวนสองอ่ะดูดิ
เออใครมาไปโดนคนที่สองไว้เหี้ย
ไฟ ไฟ
โอ้โห
ไม่เพื่อนวิ่งไปก่อนโดนอีกแล
ไฟ
โอ้โหมั้นมันเลือกถูกคนวะ
ว เฮ้ยมันไปตามเพื่อนบอกเอ้ยกล้องมันตามมันตาม
ประเด็น
เฮ้ยอิวไป
เฮ้ยด้านด้านหิน
เออฮิวผมด้วยฮิวผมด้วย
มันมามัน
ไปเร็วไปเร็ว
ฮิวผมด้วย
มาไปไป
โอ้กูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วกูหนีก่อนกูหนีก่อน
ไปเร็วไปไปวิ่งไปไปเร็วไป ไป พี่วิ่งช้าไปพี่วิ่งช้า ไป มันมืดแล้วไปมันมืดแล้ว
ไม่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 
โคตรเหนื่อย
คุณเต้ไม่เล่นฆาตกรเหรอครับเอาเล่นกับเพื่อนๆนะฮะผมเลยเล่น
เอาไฟ
ช่วยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ฆาตกรไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยินแป๊บ
ไปเร็ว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 
ไปแล้วเหรอ
เออนิ่งไว้นิ่งไว้
เร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยินแป๊บยินแป๊บ
ฮิวผมสองขั้นเลย
มาแล้วพี่แรง
เฮ้ยมันลงมามันลงมาฮะ
เสร็จยัง
เออเอาไว้เอาไว้
เอาอะเอาอะเอาอะเอา
เอาวะเอาวะบังเลยเว้ยบังเว้ยบังบัง
เอาวะไปไปวิ่งไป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 
โอ้ย
เอาตีเอ
ไปแล้วไปแล้ว
อ
ไม่มีใครแทงไม่มีใครแทง
หิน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 
กูโดนละกูโดน
หินเต้หินไปแล้วเต้ไปไปก่อนไปก่อน
ตายแล้วเนี่ย
ไปก่อน
รักษาตัวเองแป๊บ
เต้เต้ กลับกลับไปกลับไปหินได้ไหมกลับไปหินได้ไหม
ว่าไง ได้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 
มันกลับมามาแขวนแล้วเนี่ย
วิ่งกันเป็นมดเลยเนี่ยตอนนี้มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
เฮ้ยมันมันมันพังอยู่อ่ะมันพังอยู่อ่ะ
โถเอ้ย
ใครอยู่ชั้นสองอ่ะ
มันตีมันดี
เราเองเราซ่อมตัวเองแป๊บ
ลงลงมาเออลงซ่อมเองนะอยู่ใช่ไหม
เห็นอะไรเรามากกว่าปะวะ
โอ้นี่มันอยู่บ้านอยู่เต่าแล้วเนี่ย
ตายแล้วตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว
อีกคนไปไหนอ่ะอีกคนไปไหน
อยู่เต่าอยู่เต่า
ตายแล้ว
เต๋าไหนเนี่ย
เต๋าสมชาย
อีกแล้วเหรอ
ฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวไปฮีนฮีนตัวเองได้ไหม
อืม คือแบบ
อุยตายแล้วเหรอ
เฮ้ยซ่อมให้เสร็จเลยก็ได้มันวางแถบที่ผมละไม่น่าไม่น่าช่วยได้
ใช่
ได้เอาตึงให้เสร็จเลยตึงให้เสร็จเลย
นึกจะไปช่วยไหม
ผมนัดครับน้องฟาง
นั่นแหละ ไปรอประ
เฮ้ยกำลัง
<coughs>
ตูเลยรอประตูรอประตู
ตรงกลางตรงกลางกำลังตรงกลาง
อยู่ไหนอะ
คอตตอน fuck bitch
อยู่บนเนินอ่ะไม่เห็นเหรออยู่บนบ้านของฉันอ่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้วไปแล้ว
ไปแล้วล่ะ
นั่นแหละประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
ไปแล้วล่ะ
เย้
มันไปตรงประตูอ่ะมันประตูอ่ะเป็นประตู
รอดไปสอง
มันอยู่ไหน
รอดไปสองตายไปสอง
ประตู ประตูซ้ายมือพี่อ่ะ
เห็นอยู่ประตูอะแต่มันอยู่เนี่ย
โอ้โหมีมองเฮ้ยไปเปิดประตูนู้นเลยหลังบ้านนู้นเลย
อืมไม่ถึง
มันอยู่ประตูไหน
ไปเลยไปเลยซ้ายมือไงหลังพี่อ่ะ
ก็เปิดประตูหลังบ้าน
หลังพี่ก้องอ่ะ
หลังพี่อยู่ซาวมันขึ้นเนี่ยมันอยู่ข้างหลังพี่เนี่ยมันอยู่
หลังไง หลังไม่ใช่ไง
เฮ้ย ไปไปกล้อง
เฮ้ยมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
โอ้ยมันเก็บแถบมันเก็บแถบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างยางแป๊บ
แถบ
พี่แอบส่องพี่แอบส่อง
เฮ้ยมันเห็นว่ะเหมือนมันจะเห็นว่ะ อะไรมาเอ้ยกล้องอยู่หลัง
ไม่เห็น โอ้
โอ้โห มันมีอ้อมมันมีอ้อม
มันมีมันมีมันมีอะไรบ้างเนี่ยมันมีมัน
มันมีแถบ อันนึง
iron iron
มีแค่ไอรอนอันเดียว
iron
อ่ามันไปแล้วไปแล้วกล้องเปิดตู้เปิดตู้
ยังยังยัง
ยังยังยัง
แต่เข้าไปเข้าไปในนี้ได้ไหมเนี่ยตรงกลางยางเนี่ยรูกลางยาง
ไอ้กล้องเปิดตู้ดิ เออ
ไม่แอบตรงนั้นน่ะ
ลองลองลอง
ซาวมันมาอีกแล้วไอชิบหายเอ้ยอยู่ไหนวะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้หนุ่มนิ่งไว้
มาตรงไอ้นี่เลยข้างข้างหลังอ่ะข้างข้างวีอ่ะ
วางแล้ววางแล้ว
อุ้ยมันเก็บมันเก็บ
เปิดประตูแล้ว
ไปเลยพี่พี่ไปอีกทางนึงพี่ไปอีกทางนึงตรงไปตรงไป
ไล่ตรงตรง วิ่งวิ่งตรง
ผม
ตรงไป
มาตรง
ชอบรองเท้าเขาอะรองเท้าเขาสีแดง
ตรงไปเลยตรงไปเลยออกเลยตรงไปออกเลยตรงไปออกเลย
รถเมล์อ่ะ
ออกเลยเหรอ
ไม่มีโนวันใช่ไหมจะได้แทงให้
ใช่ ไปเลยไปเลย
อ๋อแล้วก็ชื่อเหมือนกันนามสกุลไม่
เออเห็นแล้วแล้วละ
เพราะ
เหมือนกันนามสกุลเหมือนกันก็แย่ละ
เห็นแล้วละ
เป็นผู้ชายกับผู้ชายมา
มายัง
มาแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย
แต่งแต่งงานกันไม่ได้นะ
ไปแล้ว
มีคนข้ามผมมากมายโอ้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 
ไปมาเร็วไปเร็ว ไหน
ตัวอะไร
อยู่หน้าประตู
ตัวอะไร
ดูไหนอะ
ใครซ่อมอยู่เนี่ย
ไปละกูวิ่งละไมเคิลไมเคิลดิ
ไมเคิล
ไมเคิลแจ็คสันนี่มองผมอยู่เนี่ยมันตัวอะไรก็ถามแปลกๆแล้วเราเนี่ย
มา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 ปั่นกันก่อนปั่นกันปั่นกัน
ไปแล้วกูเข้าบ้านดีกว่า งั้นผมซ่อมในบ้านแล้วกัน
นี่ไง
ใครเนี่ยใครเนี่ยคนเนี้ย
เออโยโยโยไป
อ้าว
ใครคนเนี้ยหมายถึงตรงไหนวะ
พี่นิก
ว่าจังไหน
พี่นิกเดินมาซ้ายมืออะไอ้ขวามือจะเจอหนู
ข้างหน้านู้นต่อไปข้างหน้านู้นต่อ
ไปอยู่
พี่
ออกตามตามตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เดินไปขบวนเลยนะ
อืม
ต้องให้มันมองจนแดงอะ
ถ้าตามป้ายเมื่อไหร่วงแตกเมื่อนั้น
ถ้ามัน ถ้ามันถ้ามันกดมองทีนี่คือเต็มเลยนะเนี่ยเดินมาตามคน
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่มันจะอยู่เออแถวๆโรงพยาบาลนะฮะ
อ๋อ เครื่องนี้น่าจะเสร็จก่อนแล้วถึงจะมา
รู้สึกรู้สึก ได้ยินตึกตึก งั้นเดี๋ยวผมซ่อมซ่อมชั้นสองเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันมามันมาอยู่ข้างนอก ข้างนอก
ไหนไหน
แถวนี้แถวนี้อยู่แถวนู้นข้างนอกอ่ะพี่ออกไปพี่เจออ่ะบอกเลย
เอาจริงดิ
พี่อย่าเพิ่งออกเลยพี่มาซ่อมก่อน
ไม่เห็นแน่ก็มันน่ากลัวนี่ฝ้ายฝ้ายอยู่ไหน
อยู่ในที่เดิมอ่ะ
ฝ้ายยังซ่อมอยู่เหรอ
เออ อยู่นู่นมันอยู่เฉียง
ไฟวงแตกนะ
ซุ่มครับเน็ตกากซุ่มฟังเพลง
มันอยู่เฉียงอยู่เฉียง
แต่เน็ตกากครับอย่าทักนานลำไยอยู่
มัน moonwalk มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยทำไมข้างล่างเขาตื่นเต้นอย่างวะ
นิก
ผมไม่เห็นเจอ
นิกโอ้ยแม่งตกใจ
นี่ไง
ไอ้ชิบหายโอ้ยติดติดติด
แล้วใครแอบอยู่ตรงนี้เล่า
โอ้ยแม่งตกใจมาแล้ว นิกโอ้ยรอด้วย
ด้วยไปเข้าบ้าน
แม่งตกใจ
พี่เต้หนูวาด fan art ให้พี่ใหม่แล้วนะคะ แต่อยู่เครื่องแม่ค่ะขอบคุณครับน้องโอปอ
เต้เต้ โอ้ยไม่ใช่นิก
เออเต้อยู่ชั้นสองเต้อยู่ชั้นสองโรงพยาบาล
นิกนิกอยู่ไหน มันไล่ตูดมาแล้วเนี่ย ซอยค่อยเน่เนี่ยโอ้ยตายแล้ว
ผมปั่นเครื่องเดิมผมปั่นเครื่องเดิม
น้องแฟร์ขอเพลงคนที่ไม่มีน้ำตาของพี่เบิร์ดให้หน่อย
ไหนวะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
เอาเสร็จเลยวัยรุ่นลุย
ซอยค่อยเน่ โอ้ยโดนแล้วหนึ่งดอก
กล้องมีอะดรีนาลีนปะ
ได้โดนแล้วนะเต้
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นหิวทั้งนั้นเลย
อะไรนะ ว่าไงนิก
ได้โดนใช่ไหม
เออไม่โดนเต้เต้ก็ปั่นกับนิกเมื่อกี้
อะไรไปกับเขาก็ปืน
โอ้ย
เอาเหรอ
เออเออเรียบร้อย
ได้เหรอเข้าเฟซบุ๊กเหรอ
ชิบหายเอ้ย
เอาแล้วใครวะไปซ้าย
เฮ้ย
โอ้โหเพื่อนโดนแขวนตรงนี้นี่หว่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแป๊บนึงขอเปิดประตูก่อนช่วยก็ได้มาเฮ้ยมันมามันเห็นผมป่ะ
เปิดประตูเปิดประตูแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันเดินไปแล้วมันเดินไปทางเต้ละ
มันเห็นผมเห็นผม มันไม่เห็นนะแต่มันไม่เห็นว่ะ เฮ้ยไม่ไม่เห็นเว้ยเอ้ยมันไม่เห็นเว้ยกล้องไปไป
มัน มันด้อมด้อมมองมอง นกขุนทองร้องกู้ข้างหลังเต้เต้มาแล้วเต้อ้ายตาย
เจ้าป๊อป มองมองจริงโอ้โหโดนไปทีนึง
โอ้โหตายเลย
ใส่ทำไมอ่ะ
เอา
เต้กระชากเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วมันฟัน
ผมไม่ได้กระชากโดนกระชากเหรอ
ไม่ไม่เออเต้กดกระชากไงมันแล้วมันก็ฟันเต้อะ
เออใช่มันฟันผม
เสียน้ำตาลไง
เอ้ยผมได้ยินเสียงลมไหม
อือหือเร็วไปแล้ว
<laughs> ต้นเกมเลยแหละ
อะไรไม่ใช่เหรอ โอ้วาร์ปด้วย
ไปอยู่บ้านลูกเต๋าอ่ะใครอยู่บอ
พี่อยู่ต้นไม้ใหญ่
โอ้โห
ต้นอวตาร
พี่ทางที่ดีนะ
โอ้โหมันเดินผ่านหน้าไปไอ้เมเยอร์อีกแล้ว
ลง
เมเยอร์อีกแล้วเหรอเอ้ยเจ้าโอ้โหแม่งเจอกูด้วย
เยอะ
เจอแล้วแหละ
อืมไปละวิ่งก็
จังหวะนี้แหละซ่อมเครื่อง
เจอคนแรกแล้วกู
ลูกเต๋า
เฮ้ย เชย
อ้าวใครบอกว่าเต้
โอ้โหอยู่ข้างหลังนี่เองบ้าเอ้ย
ผมบอกว่าผมไม่รู้
<laughs>
ไม่นอนไม่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหลับในห้องเออเป็นเด็กดีเหมือนกันเนี่ยเราอะ
มันไล่ใครก็บอกด้วยนะตอนนี้
ไล่ผมนี่
พี่นิกอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไร
แหละ
ไล่นิกอ่ะ
พี่นิก
อุ้ยไล่นิกบ้านอะไรล่ะเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่มัน
ไอ้แล้ว
มันอยู่บ้านอวตาร
มันอวตาร
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหใครไม่ให้มาไล่วะเฮ้ยเดี๋ยว
มันอวตารไหนวะพี่
ต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวซ่อมผมหน่อยซ่อมผมหน่อยซ่อมหน่อยเฮ้ยมันวับ
ใครอยู่ข้างๆเนี่ยใครอยู่ข้างๆ
เฮ้ยเดินวับเดินวับเดินวับ โอ้โห
อืมต้นไม้ใหญ่พี่ก็อยู่ใกล้ๆตรงเครื่องปั่นไฟอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันมาทางนี้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่
เต้เต้วิ่งก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าดี
อะไร
ไปละ
อุ้ยมันวืดมันวืดโอ้ติดติดติดโอ้ติดอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเราอยู่ต้นไม้
เฮ้ย
หายแล้ว
ใหญ่กัน
อะไรกันวะเนี่ย
ตอนนี้อยู่บ้านเต่าตอนนี้บ้านเต่า
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาในบ้านในบ้านเข้าไปหาในบ้าน
หิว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  อยู่ในอยู่ข้างในเลย
แป๊บนึงนะฮะผมกำลังเดินมาอยู่
ปักทางลงห้องวีอ่ะ
โอ้โหมันมันหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมันเดินไปตรงไหนก็ไม่รู้
มานี่มานี่มานี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เปิดเสาอยู่เนี่ย
ไฟอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างๆเลยขวามือพี่อ่ะ
ไม่ไหมไม่ใช่เปิดเสาเปิดกล่องเฮ้ยเปิดกล่องเฮ้ย
เออเปิดเสา
เปิดกล้อง
ไหน
ออกมา
โอ้ยจะไปเอ้ย
เลือกได้ว่า
กูอีกแล้ว
อะไร
ใครจะตายก่อน
โอ้กูอีกแล้ว
ใครเหรอ
อยู่ไหน
ใครอ่ะอยู่ไหน
มันไล่ที่ไหน
อยู่กับพี่โอ้จิบไป
ง่วงจังเดี๋ยวเข้าไปนอนข้ามคณิตเอา
โอ้โหแล้วจุกมาทางเดียวกับมันอีก
เออดีอย่าทำให้การเรียนทำให้เกมเสียเอย
เดินไปเลยเสาหน้านู่นเสาหน้านู่นเสาหน้านู่น
เออว่ะ
ตอบหน้า
อย่าทำให้การเรียนทำให้เกมเสียไม่เกี่ยว
เฮ้ยครับ
อย่าทำให้เสียการเรียนนะครับผม
อุ้ย ได้จังไหน ได้จังไหน
บาร์บี้เฝ้าสองช่องพร้อมกันทำไมบาร์บี้ขยันอย่างนี้เนี่ย
หายหายยัง
ซอยค่อยเนี่ย
ประตู โอเคเจ้าโดนบอกวิ่งทะลุวิ่งทะลุเครื่องปั่นวิ่งทะลุเครื่องปั่น
ถึกแล้ว เจ้าอยู่ใส
อยู่นี่
อยู่มองไหน
ไป ตอมเครื่องอยู่
คือว่าเห็น
โอ้โหพี่
มันกันสองแล้วตอนนี้
พี่ พี่
ไม่เป็นไรขั้นสองจะไม่กลัว
โอ้โหห้องวีลืม ลืมไป
ห้องวีอยู่ลูกเต๋า
โอ้ยกระทืบไม้ด้วย เสร็จแล้วหนึ่งเสา
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ห้องวี
เป็นเสาเหมือนกัน
ฆาตกรอยู่วี
ถอนเสาตอนนี้
ฆาตกรอยู่วีฆาตกรอยู่วี
เล่นถอนเสา
กลัวโดน อะไรวะกลัวเดียวโดน อายเดือดหน้ากากโอ้เป็นอย่างครับผมได้เลยสบายสบาย
แล้วทำไมพี่นิกไม่ถอนให้เสร็จคะ
เจ้าของช่องดูแลตัวเองได้
ฮะ
อือหือ
เปิดช่องผมทิ้งไว้ก็พอขอบคุณมากๆ
โอ้ยใกล้ห้องวีด้วยนะไปทำอะไรตรงนั้นน่ะพี่ก้อง
แหม <laughs> ใครจะไม่รู้ว่าห้องวีจะต้องดี
ไปทำไม
ก็เขาอยากลง
เออมาทำไม
เรียบร้อย
แหม
ฆาตกรมันอ่อนมาช่วยเลย เต้อยู่เสาหลังนะ จะลงมาจริงอ่ะ อยู่เสาหลังสุดเลย
เออไม่เป็นไร มาผมฮิวเร็วผมฮิวเร็ว
ฮิวเร็วมันมาแล้วน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันมันรอเราขึ้นไปมันรอเราขึ้นไปเออให้มันขึ้นไป
มันจ้องเต้มันจ้อง
จ้องไป
เต้
มีอะดรีนาลีนป่ะเพื่อน
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ได้แล้วพี่
เออไปออกไปก็ออกไป มีอะดรีนาลีนป่ะมีอะดรีนาลีนป่ะ
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ผมมีอ่ะเพื่อนเพื่อนปั่นให้หน่อย
อือหือ
โอ้พี่เต้โดนแขวนสองว่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ปั่นให้หน่อยผมมีอะดรีนาลีน
เออ
พี่พี่นิ
รีบ
ตึงเลยอ่ะตึงจะตึงเลยไหม
กอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ข้างล่าง
ตึงเลย
ตึงเลยตึงเลยตึง
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ตึงเลยตึงเลยเอาเต้รอด
เลยตึงเลย
ผมไปได้ผมไปได้
เต้รอดเต้รอดก่อน ไปเลยอ้าว
เอาเฮียกูไม่ลุกเอาชิบหาย
เอาทำไมเต้ไม่ไหนบอกว่าดีเลย
เอ้า เฮ้ยดีแต่มันทำไมไม่ลุกวะ
เราต้องคิว
เมื่อกี้ไฟก็ไม่ลุกเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลเวลสามเปล่า
อะดรีนาลีนขั้นไหน
แน่หนึ่ง
หนึ่งไม่รู้ต้องสามถึงจะลุก
เต้
เอ้าชิบหาย
เต้
หนึ่งสองอ่ะมันต้องแค่บาดเจ็บแรกเท่านั้น
ผมมีอะดรีนาลีนเอาเลยเอาเลยโอ้ยเหี้ยละ
โคตรหา
ไปเปิดประตูกันไป